สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะจะชวนมาทำกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาสูตรที่ง่ายที่สุดในสามโลกค่ะ ด้วยเครื่องปรุงเพียงแค่สองอย่างนะคะ ไปติดตามชมกันได้เลยจ้า ง่ายที่สุดในสามโลกค่ะ ด้วย กะหล่ำปลีค่ะ อันนี้นะกะหล่ำปลีหนึ่งหัวนะคะ วิธีการเลือกของปู้นะจะไม่ได้เหมือนอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นนะ เพราะว่าปู้จะเลือกซื้อกับชาวบ้านที่เขาปลูกแบบตามมีตามเกิดนะคะ ไม่ได้บำรุงอะไรมากนะ หัวเขาก็จะเบาๆแบบนี้ค่ะ ข้างในเขาจะกลวงๆนะ ปู้ว่าเอามาทำกะหล่ำปลีผัดน้ำปลานะมันอร่อยกว่านะคะ ใช้มือฉีกค่ะ ส่วนแข็งๆนี่เราอาจจะไม่ใช้นะ เก็บไว้ทำอย่างอื่นนะคะ ฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ ทำจานเดียวกินคนเดียวนะคะ หนึ่งถึงสอง คนก็ประมาณนี้ นะ สำหรับเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเท่านี้เลยนะ กระเทียมนะคะ ปกติก็ทุบกระเทียมใส่นะคะ แต่นี้ปู้มีกระเทียมเจียวนะ ปู้ก็เลยจะไม่ได้ทุบกระเทียมสดนะคะ เดี๋ยวเอาไว้โรยสุดท้ายก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเผื่อใครไม่ได้ทำกระเทียมเจียวเก็บไว้เหมือนปู้นะ ก็ทุบกระเทียมนะคะ จะใช้กระเทียมไทยหรือว่ากระเทียมจีนก็แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ความชอบ นะคะ ต่อมานะคะ พระเอกของเราน้ำปลาค่ะ เลือกยี่ห้อที่เราถูกใจนะ เป็นน้ำปลาดีนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อันนี้ปู้จะใช้เป็นผงอโรมาตนะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นผงรสดีธรรมดา เท่านี้ นำผักที่ฉีกนะคะ เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดนะ จริงๆ ตอนที่เป็นหัวนะคะ ปู้แช่น้ำผสมเบกกิ้งโซดาอยู่แล้วนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็มาล้างซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใส่ไปใน ชามนะคะ ที่ใส่ไมโครเวฟนะ ชามไมโครเวฟ แล้วก็นำไปเวฟค่ะ นำไปเวฟใช้ไฟ high นะ เดี๋ยวปู้จะลองที่ สอง นาทีก่อนค่ะ สองถึงสาม นาที ให้ตัวผักเขานิ่มนะคะ ใช้ไฟ นี่ค่ะกะหล่ำปลีที่เรานำไปเวฟนะคะ ใช้ไฟ high สอง นาทีค่ะ นำไปเวฟ ชอบให้มีรสเผ็ดหน่อยนะคะ ก็หั่นพริกใส่ลงไปนะคะ นี่จะหั่นแฉลบแบบนี้นะคะ ตั้งกระทะค่ะ จุดไฟ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ อันนี้ปู้ไม่ได้เจียวกระเทียมก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ไฟแรงได้เลยนะ ถ้าเผื่อใครทำปกตินะคะ ที่เจียวกระเทียมก่อนก็แรกๆก็เบาไฟก่อนนะ แล้วแล้วค่อยเร่งไฟแรงตอน ใส่กะหล่ำปลีลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะฉ่าน้ำมันนะคะ ฉ่ากะหล่ำปลีกับน้ำมันให้เขาออกเกรียมๆนิดนึงนะ เข้า เกรียมๆนิดนึงนะคะ จะได้หอมอร่อยค่ะ เนี่ยเริ่มไหม้นิด ใส่ผงปรุงรสค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลาค่ะ ขอบขอบกระทะ ผัดเร็วๆแรงๆนะคะ ขอมีน้ำนิดนึงค่ะ เติมน้ำเปล่านิดเดียว เรียบร้อย ปิดไฟได้ค่ะ นี่ค่ะกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาสูตรที่ทำง่ายที่สุดในสามโลกเลยค่ะ ปู้ชอบแบบแห้งๆเกรียมๆแบบนี้นะคะ ถ้าเผื่อใครชอบน้ำๆเติมน้ำซุปหรือว่าน้ำเปล่าลงไปนะคะ บางคนอาจจะชอบเป็นน้ำขลุกขลิกนะคะ ปู้ชอบแห้งๆแล้วก็เนี่ยค่ะ ตัวใบของกะหล่ำปลีนะคะ มีความเกรียมนะคะ ไหม้กระทะเนี่ยเป็นแบบที่ปู้ชอบเลยค่ะ ใบของกะหล่ำก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ปู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆกันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ